จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีถวายไฟพระฤกษ์นะคะประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุตเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีค่ะ นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีถวายไฟพระฤกษ์ประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุตจำนวน 22 วัดที่วัดเสนาสรารามราชวรวิหารเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปี โดยนางจุรีพร ขันตีวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าสืบเนื่องจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานไฟพระฤกษ์ให้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนำมาถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีอันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมในพิธีและเป็นสิริมงคลยิ่งของการเข้าสู่ศักราชใหม่กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจึงได้จัดพิธีมอบไฟพระฤกษ์ให้กับวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดให้นำมาถวายเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดทั้งสองนิกายเพื่อนำไฟพระฤกษ์ประธานจุดในพิธีสวดมนต์ข้ามปีของแต่ละวัด